ตอนนี้ครับเราอยู่ที่เซ็นทรัลเราจะมาแจกใบปลิวโฆษณา channel YouTube มามามาตามมา ไม่ก็ไม่เล่น เออ ไม่ทราบว่าคุณติดตามยังครับติดตามช่องผมยัง
ติดตามแล้ว
ติดตามช่องผมยังครับ พี่ครับ ติดตามช่องผมยังครับ ติดยังครับ ติดตามยังครับ คุณติดตามช่องผมยัง
ติดตามแล้วจ้า
โอเคตากล้องครับตากล้องอย่าเพิ่งเอ๋อครับ ว่าง ทำไมทำหน้าเครียด
เครียดนิดหน่อยอ่ะ
อ๋องั้นงั้น เออ ไม่ทราบว่าติดตามช่องผมยังครับ
ติดตามแล้ว
โอเคก็ติดตามแล้ว ติดไม่ทราบว่าติดตามช่องผมยังครับ พี่ครับ ติดตามช่องผมยัง
ยังครับพี่
โอเคครับผมรอได้ครับ มาเดี๋ยวเขาติดตามมันนั่งรอเขา อย่าเพิ่งหยุดนะเว้ย ดูน่าสนุกดีครับจอยติดตามช่องผมยังครับ
ยังครับยังครับ
ยังครับเปิดโทรศัพท์เลยครับ
ไม่มีครับโทรศัพท์
จริงเหรอ อ๋อเขามี เขามีโทรศัพท์ให้เราแล้วก็มี คิว อาร์โค้ดให้เขา แกซะ แกนี่ แกแล้วหล่อขึ้นครับ นั่นแหละ ผมเข้าไปเลย
กูแม่งมาเต็มเลยอ่ะ ไว้เย็นว่ะเย็นว่ะ
ไอ้ที่น้านี่ยอวะ
เออ เออติดตามแล้วกระดิ่งด้วย
ต้องที่ไหนต้องที่ไหนต้องที่มานพออนไลน์ป่ะครับ
อ่าเอออ่าแกนครับยังไม่ยังไม่ติดตามนะครับ
แกนเลยครับยังครับยังไม่ติดตาม
แล้วก็สแกนครับ
ไม่ควรที่ชอบครับผม
สแกนครับ เร็วกว่าครับ เชื่อผม
สแกนยังไงครับ
ก็ไลน์ เออ
มันออกเลย
ออกดิ
เสียงเสียงไม่ออกที่ไหน
ในนี้กลัวไปตัดทีหลัง
ตัดได้ไหน
แอป นั่นแหละครับ
กดไม่ติดตาม
เอ้ยโง่เอ้ย
ไม่ไม่ล็อกอินเออ
โอ้ย เอ้ยติดตามยังครับติดตามยังครับ
ใช่
ติดตามช่องผมยัง อ่ะ ขี้เกียจบอกสแกนนี่
แลกหน่อยแลกกันหน่อยฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสัตว์
แกแล้วสวยขึ้น
เอาสแกนมาแล้วลูก โหล
เย่เราขายของได้
ตามเรื่องมาที่เราเดินหาตอนที่เดินมา
นั่นแหละ
ถ่ายอะไรเยอะแยะแบบ
อ่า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  นั่นแหละ
แลกเงินแลกแลกแล้วเดี๋ยวกูตามแลกแลกแลกแล้วกูตาม
อ่า อ่าเออ ไม่เหมือนครับเงินกับเคนิจิหมดแล้ว ผมให้เขาไปแล้ว
มึงสงสารมันเลย ไอ้ก็ไม่เอา
อ่ะเอาหยิบไปแผ่น
ไม่เอาไม่เอาไม่
อ่ะเอาเอาไปโปรโมทต่อด้วย
ไปแบบ
ขับรถสนุกไหมครับ
เออไม่ค่อยสนุกครับผมขับไม่เป็นครับ
เอาขับไม่เป็นเนี่ยครับเรามาดูคนไม่มาขับขี่ครับ
ไปตูดค่ะ
ตอนนี้ครับเป็นการแข่งขันระหว่างวิลเลียมและ จินคิมครับ มาแล้ว จัดเลย เป็นครับเป็นมาครับไม่มีขับขี่
โอ้จบมาไม่เลยเขากินแล้วเขามาเขาช่างแม่งกับลูกของลูกของมัน
จ้างแม่งเลยครับนี่คำพูด
เอ้ย
โอเคครับเราไปโปรโมทต่อดีกว่า
ไปซ้อมยิงดีกว่า หัว
ยิงปืนสนุกไหมครับ
ใจเย็น
สนุกขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่นี่คือต้องจ่ายเพิ่มมาเพื่อจะเล่นต่อ
เออ เราไปหาเด็กผมนี่ก่อนอาคุณติดตามนะครับ
ตามแล้วติดตามแล้ว
หักไม่ผมอมอ่ะ
ตามนะครับ มันคุณภาพไม่ดี
ดีมากเลยติดตามเถอะนี่
ติดตามกูติดตามแล้ว
อ๋อติดตามแล้วไปไป กันครับกัน กัน สัมภาษณ์หน่อยครับ ติดตามยังครับ
อะไรนะ
ติดตามยัง
ติดตามอะไร
แกนนี่ติดตามเนี่ย
แรมนี่
แกนนี่ครับ ทู
ใครเนี่ย
อ๋อลาซาด้าวันนี้มาหาลูกค้าเฉยๆ แกนเลย แกน ลูกค้าเต็มเลย เร็ว เร็วเร็ว นั่นแหละ เร็วเลย
เพราะว่าเกียวโค้ดใหญ่ไปครับ
ใหญ่ไปครับ อ่าครับตอนนี้ช่างภาพระดับโลกนะครับแกนไปแล้วนะฮะอ้าว ตากล้องครับ ส่องไว้หลักฐาน นั่นแหละ หลักฐาน
ทัวร์คน
กดกดกด อ่ากระดิ่งด้วย เออเอออย่างน้อยติดตาม ครับเจอกันครับ ติดตามยังครับ เฮ้ยไม่สิขับรถสนุกไหมครับ
ไม่หนุกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อ๋อก็ ใส่ไว้ใจลิงครับ เออ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
สองร้อยครับขับรถสนุกไหมครับ
สนุกครับสนุกครับ
แล้วติดตามยังครับ
พี่แป๊บเหรอครับผมหาเรื่องคุณไม่เจอครับ
ครับ อ่ะสแกนนี่ครับ อ้าวเฮ้ยช่างแม่งเฮ้ยเร็ว อ่าครับโฆษณา ติดตามเลยครับติดตามเลย อ่าแล้วครับมานี่ครับตากล้องครับ ตากล้องครับมานี่ครับ เรามานั่งรอลูกค้าตรงนี้ดีกว่าอย่าเพิ่งปิด เอ่อ บรรยากาศตรงหน้าแล้วก็เป็น แก๊งเด็กเอกตาของเพชรจันทร์ เอ่อตอนนี้นะครับ เอ่อ ถ้า คุณเห็นหนังเรื่องนะครับเฮ้ยลูกพ่ออย่ากดนะอย่ากดปิดนะอย่านั่นแหละ แต่ผมจะพากเออครอบครัวนะนี่ลูกนี่อย่าเล่นเลยเสียตังค์ฟรีๆนะหนูจะเล่นนะแม่อยากจะเล่นเฮ้ยอย่าเล่นเลยหนูมันไม่ดีหรอกนะเห็นไหมแม่ สองครับโอ้โห ชอเทพเจ้าสายฟ้า
มันมันใส่กี่เหรียญนะ
สามเหรียญมั้ง เออ เนี่ยไม่รู้อ่ะ เออ โอ้โหโอ้โห เอ๊ะ
เอาเพียงดิ
โอ้โห
เอาเพียงดิ
ไอฟิป
เอาเพียงได้ปะ มันได้ของ
จัดเลยครับ
ไม่รู้
ตอนนี้ครับเคนนิจิ กำลังจะ ทุบ เนี่ยครับเครื่องเล่นของคนมีพลังนะครับ จะหยอดกี่บาท ติด ติดตามแล้วใช่ไหมครับ อ๋อหาช่องไม่เจอดีกว่า
แม่ตบกูติ๊มเลยเอ๊ะ
อ่ะมาเลยครับได้ลูกค้าแล้ว แกนครับสแกน ไอ้ตากล้องไอ้ตากล้อง นี่ครับได้ลูกค้าแล้ว สแกนเร็ว อ่ะนี่แกแล้วหล่อขึ้นสวยขึ้น อ่า โอ้โหครับ ลูกค้าเข้า มามามา ติดตามครับติดตาม เย่ เออกี่คนแล้วยี่แปดแล้วไป เมื่อกี้ผมนี่ยังเป็นแฟบกาก ไปไหนแล้ว อาหารหน้ามานี่หาหน้ามานี่ เรามาดูไอ้อ้วนเนี่ยครับ อ่าสอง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  เอออ้าว
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยลูกค้าลูกค้า แรงพอเหรอครับ
แล้วทำไมไม่ขึ้นวะ
มีแรงไหมครับ
ไม่ขึ้นอ่ะ
ขอเสียงหน่อยครับ ไป ดูดูดู ทุบเลยทุบเลยทุบเลย ทุบเลยทุบเลยทุบอ้าว
โยนมาโยนมาโยนมา
ไปมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ เออ ตอนนี้นะครับ รู้สึกว่า เอ้ยลูกค้าสวัสดีครับสวัสดี สองสองลูกค้า สวัสดีบ๊ายบาย
ถ้ากูเป็นภาพแตกไอ้เหี้ย
ฮะ
กูไม่ภาพแตก
เฮ้ยมาแล้วครับจังหวะนี้ แม่งโคตรเลวเลย ติด เข้มแข็ง ลูกค้าโอ้มา
กูจะไปยกเลิกติดตาม
อย่าเลิกนะ อย่าอย่าอย่า อย่า อย่านะ
ไอ้เหี้ย
ไม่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 
ยี่สิบ
เหรียญเดียวนะ
อย่าอย่า
เหรียญนะไอ้เหี้ย
สองวันดิ
ทำไมไม่ใช้ไม้เลย
จำเป็นไม่มีเสียงดัง ใช่
มึงมึงแย่งกูสองอันเลย
ช่วย
เอาละค่ะ
ตากล้องมันมีอะไรอ่ะ
มันไง
อ๋อ
ก่อนเขาต้องมัดไว้ตรงตัว
เฮ้ยไม่เอา เออ โอเค เออสองกล้องนี่กูเลย เออขอจบคลิปแค่นี้กูเหนื่อย เออไปเลยตัดตัดตัด เฮ้ยมาเนี่ยมาเนี่ย อย่าเพิ่งกดปิดก่อน บอกเริ่มคือเริ่มสามสองหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยคุณคุณอยู่นี่ คุณ ติดตามหรือยัง
ไอแพดโปร
ติดตามยังครับ
ยังเลยค่ะ
สแกน สแกนเดี๋ยวนี้
ถ้าถ้าติดตามแล้วสวยขึ้นนะครับ
ใช่
อันนี้ให้สแกน อันนี้ให้สแกนทำไมอ่ะ
มายูทูบไงยูทูบไง ต้องแน่อยู่แล้วธุรกิจ
อะไรเนี่ย ขายใช่ไหมเสียวเหยียบ ไอแพดโปรเลยเหรอต้องติดตาม
เออใช่แล้วใช่แล้ว เอ๊ะ อะไรอ่ะติดตามดิ
ตามดิอย่าดูดิ
โอ้
ไม่ติดตามเหรอ
ขนาดนี้เลยเหรอ
เชื่อไหม
เออเออ
ไม่นะ
ตามยังอ่ะ
ติดตามแล้วติดตามแล้ว
เออเนี่ยคนดี
ยังยัง
เนี่ยเนี่ยคนสวยคนเดียวเนี่ยต้องบอกไม่สวย
เนี่ย ที่เหลือที่เหลือที่เหลือมันกาก
เออ
โอเคครับ ครับ
อ่ะดูนะดูนะดูนะ ทำไมมันไม่ขึ้น ช่างแม่ง
ไม่สวยจริงเนี่ย
เนี่ยคนไม่สวย
คนไม่สวยแบบเนี้ย
มาเราขอปิดคลิป ไว้เท่านี้ เจอกันภายภาคหน้าลาก่อน เฮ้ยมึงอะ หนีกูเมื่อกี้ต่อยกูว่าฮะติดตาม ตามตาม
ถ้าไม่ถ้าไม่สะดวกพิมพ์ก็ คิว อาร์โค้ดก็ได้
เออ
กูจะเย็ดมึง
เออมึงอะมึงด้วย
คิว อาร์โค้ดก็ได้ครับ
มึงติดตาม
ด้วยนะมึงอะ
ติดตาม
ติดตามยัง
ไม่ติดตามมึงโดนเย็ดนะ
มึงมีแบงค์ย่อยตัง
ตามหลอก
ชากชากไม่กู
ไปซื้อป๊อปคอร์นก่อน
Flip Fap ติดตาม
คนหลอนจังวะ
เฮ้ย คนหล่อจังวะ
เปิดกระดิ่งด้วย
อ่ะไหนปิดคลิปหน่อยดิปิดคลิปปิดคลิป
ครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์
เออ
กดแชร์ด้วย นะครับ
เออโอเคนะปิดไปเลย
เขาเกลียดหน้ามันตอนอยู่ในกล้องเลยอะ